มองยามนี้ไม่มีอิสตรีโฉมงามคนใดในประเทศนี้เจิดจรัสน่าจับตามองมากไปกว่าน้องปูแดงนงครานแห่งเมืองเหนือคุณหนูสุดท้องของตระกูลชินผู้กำลังป่ายปีนบันไดความฝันผู้นำสูงสุดตามที่พี่ชายสุดเลิฟบรรจงแต่งแต้มหวังให้เป็นดุจตามใจหมาย ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หงส์เหนือมังกรของคนเสื้อแดงทั่วแผ่นดินจะก้าวสู่วัย สี่สิบสี่ กะรัตซึ่งแน่นอนว่าวันเกิดปีนี้ไม่ใช่วันเกิดของหญิงงามผู้ร่ำรวยธรรมดาคนหนึ่งเหมือนครั้งในอดีตแล้วแต่เป็นวันเกิดของนารีที่เป็นแคนดิเดตผู้นำสูงสุดของประเทศนี้ ยิ่งลักษณ์รู้ดีว่าเธอกำลังถูกจับตาจากสาธารณชนในทุกมิติการเคลื่อนไหว ดังนั้นในวัน Happy Birthday ของเธอนั้นจึงจงใจให้บรรยากาศวันเกิดออกมาเรียบง่าย โดยทำบุญตักบาตรในบ้านพักในกรุงเทพ แล้วไปไหว้พระกราบองค์พระประถมเจดีย์ที่จังหวัดนครปฐม จากนั้นในช่วงบ่ายกลับมาปราศัยใหญ่ขอเสียงคนฝั่งธนที่ใต้สะพานพระรามแปด วันเกิดของนารีแดงผู้นี้มีกระแสข่าวสะพัดว่าสามีนอกสมรสของเธอนามเสี่ยป๊อปหรืออนุสรณ์อมรฉัตรจะเปิดใจครั้งแรกกับบทบาทการเป็นหลังบ้านของพญาหงส์นางนี้ซึ่งอาจทำให้ภาพลักษณ์ในการเป็น Family Woman ของยิ่งลักษณ์สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นเสี่ยป๊อปหวานใจเจ๊ปูนั้นเป็นระดับผู้บริหารธุรกิจขายโทรศัพท์มือถือในกลุ่มเอ็มลิงของเยาวภาวงศ์สวัสดิ์พี่สาวของน้องปูและเป็นน้องสาวของนายใหญ่โดยข้อมูลทางการพบว่าเสี่ยป๊อปทำธุรกิจนับสิบแห่งโยง connection ลึกกับตระกูลเจียววนนท์ของเจ้าสัวซีพี และนอกจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนจะเป็นวันเกิดของน้องสาวสุดที่รักแล้ว นายใหญ่ยังเลือกวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นวันก่อตั้งบริษัทชินวัตรคอมพิวเตอร์แอนด์คอมมิวนิเคชั่นอีกด้วย ซึ่งต่อมาเปลี่ยนเป็นชินคอร์ปอเรชั่นอาณาจักรที่มั่นของตระกูลชินวัตร แม้ว่าวันเกิดปีนี้ของปู่ยิ่งลักษณ์จะไม่ได้เริงร่าแบบไฮโซปกติแต่กลับต้องอยู่ในสภาวะที่ต้องแบกความฝันความหวังของคนหลายคนโดยเฉพาะของพี่ชายที่ประสงค์แรงกล้าจะให้คนนิ่งของตัวเขาสมปรารถนาในนามของนายกหญิงคนแรกแห่งสยามประเทศ แน่นอนว่าความฝันสูงส่งเยี่ยงนี้มีราคาที่ต้องจ่ายแสนแพงเพราะทั้งนายใหญ่และน้องปู่ต้องทนกับแรงเสียดทานทุกรูปแบบต้องรับมือกับอำนาจอำมหิตทุกหยาดหยดยิ่งเฉพาะเมื่อมีคู่ต่อสู้อย่างค่ายสีฟ้าที่เคี่ยวลากดินช่ำชองเกมศึกทั้งบนดินและใต้ดิน ตัวอย่างง่ายๆอย่างกลุ่มอาจารย์แก้วหมอตุลที่จงใจเลือกของขวัญวันเกิดให้น้องปูด้วยการยื่นหนังสือต่อ ดี เอส ไอ ให้ดำเนินคดียิ่งลักษณ์ปมให้การเท็จในชั้นศาลแล้วตบตูดด้วยการไปยื่นให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติดำเนินการเช่นกัน ท้ายที่สุดแล้วไม่รู้ว่าประเทศไทยของเราจะกลายเป็นของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่ที่พี่ชายจะมอบให้น้องสาวหรือไม่ สามกรกฎาคมนี้รู้กัน